ทุกคนปอมาเดินเล่นแล้วปอเจออันนี้ค่ะ ลูกอายาฟลอม เห็นไหมทุกคน โอ้โหแบบ เป็นตาน่ากินมาก คือคล้ายๆพุทราบ้านเราอะเอาง่ายๆ ดูสิ เอาไปกินกับพริกเกลือแซ่บ โอ้บอกตรงๆว่าเปรี้ยวมาก ยาดาอม
Dann probier mal.
นะ
Nicht gut.
<laughs> ตอนนี้เวลาที่เยอรมันก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆหน่อย แต่ก็ยังสว่างอยู่ คือบางทีถ้าอากาศแบบ อากาศดีๆอ่ะ 4 ทุ่มยังพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยค่ะทุกคน เหมือนยังประมาณแค่5 โมง6 โมงเย็นบ้านเราเอง
Das hört mich so böse an.
โอ้มิวซิ
Die haben mich zur Welt gebracht. Also darf ich sie auch nicht essen.
<laughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็น ลูกแบล็คเบอรี่นะคะ หรือว่าปอมแบน
So, das Motorrad das kommt ja nicht
ตรงนี้ปอมาทุกปีเลย เมื่อปีที่แล้วปอก็ทำคลิป ที่ปอมาเก็บมีกับแม่ตรงนี้แหละ บางลูกก็หวานบางลูกก็เปรี้ยว ว้าย นี่ค่ะทุกคน ลูกยังดำเลยใหญ่ด้วย โอ้ เปรี้ยวไม่ไหว นังเกิด กลับบ้านนะคะทุกคน ลูกหลับแล้ว โอ้ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะทุกคน ก็เริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าวันนี้ปอต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะคะทุกคน ไปเดินเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปหน้าปอพาทุกคนไปดูแอปเปิลไปดูผู้สาลี่ ตามข้างถนนเหมือนปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวยมาก